กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นหก และรองหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเด่นหกที่แอดให้ไปก็เข้านอยปกตินะคะ เข้าสองตัวล่างหกเจ็ดนะ สรุป เลขเด่นที่แอดให้ไปก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รองหนึ่งนะคะ ก็เข้านอยปกติสามตัวบนหนึ่งห้าเก้านะคะ ในส่วนของเลขรองก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นและก็เลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็จะมีเลข สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ด ก็เข้านอยเฉพาะกิจนะ สองตัวล่าง สามเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข หกเจ็ด นะคะ หกเจ็ด นี่ก็เข้านอยปกติ สองตัวล่างนะคะ หกเจ็ด นะ แล้วก็ตัวเจาะตัวสุดท้ายก็คือ ศูนย์ห้า นะคะ อันนี้ก็เข้านอยสุดท้ายก็คือนอย วี ไอ พี นะ เข้าสองตัวล่าง ศูนย์ห้า นะคะ งวดนี้ในส่วนของตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางนะคะ เข้าตรงกันทุกนอยเลย ก็คือไม่ต้องกลับนะคะ ก็คือเข้ากันตรงๆ รับกันไปเต็มๆนะคะ สำหรับแนวทางตัวเจาะที่แอดให้เมื่องวดประจำ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่ผ่านมา แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ถูกรางวัลด้วยนะ ก็อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ มันก็ใช่ว่าจะเข้าทุกวันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดบ่อยนะ ยังไงก็ วันไหน เอฟ ซี ท่านใดจะลองแวะเข้ามาลองดูก็ติดตามชมได้ กด กด กดติดตามได้เลยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วไม่เป็นไรค่ะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แค่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี รู้สึกว่าฝนจะกลับมาตกอีกแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ยังไงฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันละกันนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันใหม่นะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น สาม รอง เก้า ตัวเจาะ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สอง หก สาม สี่ สี่ แปด เจ็ด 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ และ เก้า สาม ชุดสามตัว เจ็ด เก้า สาม แปด เก้า ศูนย์ แปด สอง หก และ สี่ เจ็ด แปด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ